สวัสดีครับ วันนี้อยู่เกม7บาปนั่นเอง วันนี้ก็มาแนะนำมือใหม่นะครับ ว่าวันหนึ่งควรทำอะไรบ้าง หรือว่าควรหาตัวไหนนะครับ มา เดี๋ยวเข้าเนื้อหากันเลยทุกคนไปอย่างแรกก็คือ อย่างแรกอ่ะมันจะให้เล่นเกมอ่ะถูกไหม เล่นเกมเสร็จแล้วก็เล่นมันเรื่อยๆนะ อย่างแรกนะครับ ก็ให้มาที่ quest นะแล้วก็มานั่งเคลียร์ในเรื่องไปเรื่อยๆนะทุกคนเคลียร์ไปให้เรื่อยๆให้ถึงที่สุด แต่ตอนนี้ผมอยู่แค่นี้นะเพราะขี้เกียจเคลียร์มากนะ แล้วก็วันหนึ่งคุณทำอะไรบ้างก็จะมีภารกิจรายวันครับ เช่น อันเนี้ยส่งทีมลาดตระเวนเนี่ย ประมาณนี้แล้วก็จะมี PVP ใช่ไหม ได้รับบาเนียก็คือไอที่เติมน้ำเนี่ยครับไอเนี่ย มันก็จะมากดให้เราเห็นไหม กดไป ก็ทำทุกวันนะครับ ก็จะมีให้กดเบียร์ใช่ไหมกดเบียร์หนึ่ง กดเบียร์หนึ่งเช็ดโต๊ะสอง ฮะเช็ดโต๊ะสอง ปึ๊บเช็ดโต๊ะสองเสร็จ วันหนึ่งก็จะมีทำอาหารด้วย เราก็จะเปลี่ยนเป็นวิดีโอดัตนะทุกคนโอเค
さてさてさて。
แล้วก็จะเอามาทำอาหารปึ๊บ ปั๊บ ประมาณนี้ อย่าลืมหนมน้านะหนมน้า <laughs> หนมน้าหนมน้า แม่งคอนเทนต์จัดช่วงนี้เอาเลยเอาเลยต่อไปเราก็จะมาวางน้ำให้คนกินนะเอาไปเอากินได้น้อง แล้วก็มาเปิดเพลงเปลี่ยนเพลงใหม่นะเพื่อรับ คะแนนนะเปลี่ยนเพลงปึ้งโอเคโอเคเปลี่ยนแล้วนะโอเค แล้วก็โตเช็ดไปละต่อไป วันหนึ่งนะครับ มันจะแจกเพชรอยู่ประมาณ2 ถึง 3 4 เม็ดเลยนะค่อนข้างเยอะนะทุกทีแม่งแจกอยู่ตอนผมเล่นแรกแม่งแจกอยู่2 เม็ด คือแม่งน้อยมาก คือ2 เม็ดมึงให้กูแบบให้มาทำไม2 เม็ดให้มาทำไมแค่2 เม็ดอะทุกคน ประมาณนี้ <coughs> ตัวต่อไปผมจะแนะนำก็คือ เข้ามาที่หน้าสุ่ม gacha กันทุกคนปุ๊บ หน้าสุ่ม gacha ตอนเนี้ยก็จะเป็นตู้ไอเนี่ย
すべての毒は
ไอหมอยานาเซียน
処方の仕方次第で
<laughs> นาเซียเอ้ย
薬にすることができるんです。
นั่นแหละนั่นแหละครับ
すべての毒は
ผมแนะนำให้
処方の仕方次第で
เลื่อนมาทางขวานะ
薬にすることがで
นี่ครับตู้แลนสล็อตนะ
俺は黙示録の四騎士。
ผมแนะนำว่าถ้าจะรีหาใช่ไหมแนะนำให้รีหาป่าเอสคานอเขียวนะเพราะอะไรถึงต้องรีหาป่าเอสใช่ไหม
てめえらをぶっ潰す予言の騎士。
เพราะป่าเอสแม่งดูเนี่ยดูอีกเพิ่มอัตราคี2 เท่าแหละครับแล้วสร้าง damage คือเป็นตัวแบกทั้งต้นเกมและทั้ง late game ได้ผมแนะนำให้รีหาป่าตัวเดียวเลยนะป่าเอสคานอนะ รีหาป่าตัวเดียวเลย เนี่ยรีหาป่าเขียวตัวเดียวถามว่าทำไมผมถึงไม่รีหาป่าล่ะครับเพราะผมก็จะสุ่มให้หนึ่งการันตี900อยู่แล้วนะแต่จริงๆไม่ค่อยแนะนำนะครับแนะนำว่าควรรีหาป่าเอคานอสีเขียวเนี่ย ถ้าสมมติว่าคุณสุ่มได้แลนสล็อตเนี่ยหยุดได้เลยสมมติแม่งสุ่มได้ RCT สมมติว่าแม่งสุ่มได้300เนี่ยแล้วเราหยุดปุ๊บมารอตู้หน้าเนี่ยแม่งคุ้มเว้ยแต่ดูผมสุ่ม สุ่มไป 720 ดูมันได้ดูให้ดูตัว
俺は黙示録の四騎士。
ได้แค่เนี้ย ได้แค่เนี้ยเห็นไหมก็จะมี XR อะไร Arthur Chaos เนี่ย อาร์เธอร์คีออสแลนสล็อต ulti 3แล้วก็ล็อกซี่ข้างนะ ulti 2แล้วก็อาริซาเบธนะอาริซาเบธ ulti 1สมมุติเอาจริงๆที่ผมจะให้รีนะครับ ก็จะมีเช่นป่าคนอเขียว
俺は黙示録の四騎士。
พวก UR เนี่ยรีหาได้หมดเลย4 ตัว
てめえらをぶっ潰す予言の騎士だ。
ส่วนถ้าสมมุติว่าคุณดูไม่ดีจริงๆSSR ตั้งแต่ R เฮลเนี่ยไอเฮลเนี่ยถึงบันเนี่ยได้เล่นได้ครับเล่นได้แต่จริงอยากให้รีหา UR 4ตัวนี้มากกว่านะ ก็รีไป พวกเรามาช้าช่วงมิลิมอ่ะไอช่วงสลามอ่ะถ้าช่วงไอช่วงสลามแม่งคุ้มว่ะไอเพราะแม่งมีทั้งมิลิมอ่ะมิลิมแม่งแรงกว่า แรงมากเนี่ยมีนี่มีคนละมิลิมละ มิลิมไปไหนวะมิลิม หามิลิมไม่เจอทุกคน เยอะจัด มันออกไปวะแต่ว่าเรายังไม่ได้ออก หามิลิมก่อน มันจะมิลิมเขาจะไม่อยู่ในตู้นะเพราะเป็นคอลัมโบเนาะ ก็ช่วงแรกตู้ gacha มันก็จะมีตู้ที่แบบว่าไม่นับพวกตู้กิจกรรมนะก็จะมีตู้นี้นับป่าวะตัวนี้ไม่นับตัวนี้ไม่นับนับตู้นี้ครับตู้นี้
俺は
มันจะให้เราสุ่มทั้งหมด420นะ และอีก30ต้องสุ่มเองนะทุกคนประมาณนั้น บางคนถามว่าพี่ตู้300เนี่ยแลกตัวอะไรใช่ไหมครับ300มันจะมีให้แลกผู้ทรยศ มิลิโอดัสนะผมไม่แนะนำให้แลกนะเพราะมันแจกฟรีตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็อลิซาเบธแสงผมแนะนำให้แลกอลิซาเบธแสงไปนะฮะประมาณนั้น เพราะเดี๋ยวมิลิโอดัสมันจะแจกในไอ login นะทุกคน ส่วน450ผมแนะนำให้แลกป่าแสงนะแต่ว่าถ้าคนแบบไม่อยากแลกป่าแสงแลกเมอร์ลินก็ได้ไม่ขัดเพราะเราจะเอาป่าเขียวอยู่แล้วไงเนี่ยป่าสมมุติว่าคนจำไม่ได้ป่าเขียวคือตัวไหนนี่ครับป่าเขียว
俺は黙示録の四騎士。
นี่ป่าเขียว
てめえらをぶっ潰す予言の騎士。
ป่าเขียวแรงกว่าป่าแสงนะผมบอกเลยเมื่อก่อนป่าแสงแรงกว่าประมาณนั้น
俺は黙示録の四騎士。
คือที่ผมรีหาแลนเพราะผมอยากเล่นแลนสล็อตเว้ยแม่งเท่ดูดิ
てめえらをぶっ潰す予言の騎士。俺は黙示録の四騎士。
ซ้ายดิอย่างเท่หักคอนิดหน่อยไปต่อ
てめえ、俺は
ส่วนต่อไปที่ผมมาแนะนำนะครับก็คือ ตัวละครที่คนมีช่วงแรกใช่ไหมที่แบบไว้พอเริ่มคอนเทนต์ได้นะครับทุกคน ก็จะมีตัวที่เขาจะแจกกันใช่ไหมก็จะมีที่เริ่มคอนเทนต์ได้ใช่ไหมช่วงนี้ก็จะแจกเป็นไดแอนนะไดแอนแดงช่วงนี้ก็มาเล่นกันได้นะครับมันแจกตัวยืนให้เรานะตัวดีนะถือว่าตัวดี ตัวยืน เดี๋ยวผมแบ่งให้ก่อนก็คือจะมีทั้งหมด4เผ่าใช่ไหมเช่น ทีมมนุษย์ก็อย่างเช่นทีมแลนสล็อตเนี่ยมนุษย์เห็นไหม ทีมมนุษย์คนมนุษย์พูดนี่ได้2อันนะแต่ถ้าเป็นแค่มนุษย์เล่นแน่เดียวนะครับทุกคน ต่อไปทีมพูดก็คือทีมนี้แต่นี้ผมไม่มีตัวพูดนะเปิดให้ดูเฉยตัวพูดนี่ ต่อไปทีมอะไรนะนางฟ้าก็คือพวกอลิซาเบธเนี่ยอลิซาเบธประมาณเนี่ยอลิซาเบธแสงเนี่ยทุกคนเนี่ยอลิซาเบธแสงเนี่ยไอตัวที่ตัวเดียวป่าวะเดี๋ยว
俺は俺は俺は。
เช็คก่อน นี่หันหน้าทางขวา อันนี้หันหน้าตรงโอเคประมาณนั้น ก็ประมาณนี้นะก็ ช่วงแรกก็อยากให้ปั้นตัวแบกมาที่ผมแนะนำก็คือป๋าครับ ก็เลือกเอาว่าจะเล่นทีมมนุษย์ไหมหรือว่าจะเล่นทีมนางฟ้าหรือจะเล่นทีมพูดนะครับหรือว่าทีมไม่ระบุจะเป็นทีมพวกตัว collab นะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ส่วนอีเวนต์ใช่ไหมอีเวนต์แล้วคนทำอะไรบ้างก็กดเข้ามาที่หน้าอีเวนต์เลยครับข้างบนเนี่ยที่มันเขียนว่า ซูเปอร์มาริโอไม่ใช่ซูเปอร์อะไรอย่างเนี้ยปรากฏเข้าไปปุ๊บ มันจะมีให้เราทำนะครับเนี่ยก็มานั่งทำให้ครบนะทั้ง5อันนะครับทุกคน ส่วนกล่องซูเปอร์โนวาก็ควรมากดให้ครบนะครับเพราะมันแจกค่อนข้างคุ้มเว้ยเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู แค่ขั้น3มันแจกอันนี้ทุกคนเนี่ยเห็นนะคุ้มขั้น5เนี่ยมันแจกกล่องเนี่ยเอสนาเนี่ยคุ้มนะเอาไว้ทำชุดต้นเกมนะอาวุธนะ ก็ควรทำให้หมดนี่เลยนะทุกคนมาทำกันนะ <coughs> มาทำกัน <coughs> ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวมาแนะนำต่อไปก็คืออุปกรณ์นะมากดเข้าไปให้สักตัวหนึ่งแล้วกัน นี่ครับแลนสล็อตนะ ก็จะเป็นหน้าอุปกรณ์เช่นว่าตัวหนึ่งเนี่ยมันควรใส่ยังไงใช่ไหมอยากรู้ใช่ไหมทุกคน มันจะมีอยู่ตรงมุมตรงกลางเห็นไหมไอ้ตรงที่เป็นรูปดาวเนี่ยกดเข้าไปอ่ะปุ๊บจะมีบอกว่าคุณจะเล่นสายไหนนี่ลงได้อันไหนเช่นอันเนี้ยแดง บอสแดงบอสนก แล้วก็บอส เคลล่านะอ่านถูกอ่านผิดขอโทษด้วยนะครับ ก็ที่ผมแนะนำก็จะเป็นโจมตีคีนะทุกคนเนี่ยโจมตีคีสำหรับ แลนนะมันจะมีบอกนะเช่นเนี่ยแนะนำเป็นโจมตีคีโจมตีป้องกันนะเลือกเอาว่าจะใส่เป็นอะไรอ่ะสมมติอ่ะเดี๋ยวให้ดูล็อกซี่อ่ะเห็นนะล็อกซี่เหมือนกันเห็นไหม ประมาณนี้ประมาณนี้ วิธีการเลือกใส่ก็ประมาณนี้ทุกคนอ่ะสมมุติออฟลอง ตามออฟหลักเลยครับทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูแลนแล้วกัน ผมทำแลนไว้ตัวเดียวแป๊บนึงนะ นี่ครับแลนก็จะเป็นโจมตี15 15อันนี้ยังไม่ได้รีนะ ก็พลังชีวิตตามออฟมาเลยครับตามออฟบนเลยประมาณนั้นประมาณนั้นตามออฟบนเลยทุกคน ประมาณนี้ ก็ใครอยากให้แนะนำอะไรเกี่ยวกับเกม7บาปก็บอกได้นะครับเพราะเพิ่งทำมาเป็นคลิปแรกนั่นเองอ่ะก็อาจจะมีลิ้นพันนิดหน่อยนะครับแต่ก็พยายามแนะนำให้พวกเพื่อนๆได้ดูคลิป และให้เข้าใจกันมากขึ้นนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ